เอาละครับ หลังจากน้ำท่วมหาดใหญ่นะครับ อ่าหลายวันเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้น้ำลดลงนะครับ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือนะครับ หลังจากน้ำลดเนี่ยก็ยังมีรถของประชาชนนะครับ แล้วก็ข้าวของจำนวนมากนะครับ ที่ยังกีดขวางทางจราจรนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็มี ทางโซเชียลนะครับนะนะครับ ก็มีการคอมเมนต์นะครับ ว่าหลังตำรวจเนี่ยใช้รถแบ็คโฮนะครับ แบ็คโฮเล็กนะครับ ดันรถยนต์ที่เจ้าของไม่ได้มาเลื่อนออกจากถนนนะครับ ก็เป็นการดันข้างเข้าไปนะครับ รถคันสีขาวเป็นการดันข้างเข้าไปให้ให้พ้นจากทางที่สัญจรนะครับ ซึ่งก็มีความคิดเห็นกันมากมายนะครับ ว่าเฮ้ย มันใช่เหรอ มันถูกต้องเหรอที่เอาแมคโครเนี่ยมาดันรถเนี่ยครับ คือพูดง่ายๆว่า อ่ามันจะเสียหายไปมากกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้ถามว่ามันถูกต้องไหมนะครับ มองดูไงก็ไม่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าจะมองว่าเอ้ยมีประกันเลยเดี๋ยวประกันเคลมหรืออะไรเงี้ย คือ มันจะกลายเป็นคนละส่วนกันดีครับ ไอ้ที่รถดันและถลอกกับไอ้ที่โดนน้ำท่วมเนี่ย เออโอเค ถ้าคุยกันแล้วเคลมประกันรอบคันก็ดีไป แต่ถ้ารถไม่มีประกันนะครับ สิ่งที่ทางนะครับ เจ้าของรถจะต้องไปทำก็คือนอกจากเอาไปล้างเครื่องทำเครื่องแล้วจะต้องไปทำสีอีก อันนี้มันก็มองว่ามันคงไม่ถูกต้องนะครับ ที่จะทำแบบนี้นะครับ ก็ควรที่จะ อ่ะแจ้งนะครับ ว่าใครเป็นเจ้าของรถนะครับทะบงทะเบียนมันก็มีอยู่นะครับ ก็น่าจะตรวจสอบไม่ยากนะครับ ให้เขา จะเอารถยกมาดึงออกหรือจะอะไรยังไงก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาง่ายแบบไว เอารถมาดันเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเข้าของประชาชนก็เสียหายกลายเป็นการเหมือนซ้ำเติมกันไปอีกนะครับอ่ะ คุณผู้ชมว่าถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับ ก็ลองเข้ามาคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันนะครับ
ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของทางช่องนะครับ